ขอเชิญท่านผู้มีบุญรับชมการถ่ายทอดสด พิธีตอกเสาเข็มต้นแรก สถาปนาปทุมรัฐธรรมเจดีย์ เจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ณ พุทธอุทยานนานาชาติ ริมฝั่งโขง ดินแดนหนึ่งเดียวในโลกที่มีบั้งไฟพญานาคปรากฏขึ้นทุกปีในวันออกพรรษา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งเป็นพยานยืนยันเหตุการณ์วันพระพุทธเจ้าเปิดโลก ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังโปรดพุทธมารดา วันพุธที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 คืนเพ็ญวันลอยกระทง ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ท่านผู้ชม DMC ทั่วโลก สามารถส่งใจร่วมจุดโคมประทีป ปล่อยโคมลอย และลอยกระทง ถวายเป็นพุทธบูชาพร้อมกันทั่วโลก โดยสถานีวิทยุโทรทัศน์พระพุทธศาสนาผ่านดาวเทียม DMC Channel จะถ่ายทอดสด จากศูนย์กลางพิธีพุทธอุทยานนานาชาติ ริมฝั่งโขง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ตั้งแต่เวลา 15:30 น.เป็นต้นไป DMC ช่องนี้ช่องเดียว ต่อเชื่อมสายบุญพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านทั่วโลก